สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาในส่วนของเพจแฟลชงานส่งนะครับ วันนี้เราจะมาคุยในส่วนของ Vivo นะครับ ตามไล่ล็อกท่านนะครับ ที่ไม่ได้จ่ายรอบบิลนะครับ ล่าสุดนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Y 11 12 12s 15 17 19 นะครับ ไล่ล็อกนะครับสำหรับหน้าล็อกก็เป็นแบบนี้นะครับ ปึ้งนะครับ หน้าล็อกนะครับ การปลดล็อกคือข้อมูลหายหมดนะครับ เพราะว่ามันติดหน้าล็อกแบบนี้ไปแล้วนะครับ เราไม่สามารถเอาข้อมูลท่านกลับมาได้นะครับ ท่านต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับ ว่า ข้อมูลของท่านหายหมดนะครับ ก็ส่งมาทำที่เรา1วันนะครับ ก็ ทักที่เพจแฟลชงานส่งนะครับ พิมพ์ที่ Facebook นะครับว่าแฟลชงานส่งนะครับ ส่งมาก่อนได้เลยนะครับ การส่งนะครับก็อยู่ตรงนี้นะครับ ปึ้งนะครับ ตรงนี้ไม่ว่าจะเป็น ไปรษณีย์เคอรี่ J&T แฟลชนะครับ ส่งมาทำนะครับ แล้วท่านก็แจ้งเลขพัสดุนะครับให้เรานะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นการปลดล็อกเครื่องติดรายเดือนของ Vivo นะครับ Y11 ที่ถืออยู่ในมือนะครับ นะครับ Y11 ที่ถืออยู่ในมือนะครับ ถ้าท่านติดปัญหาเรื่อง ติดล็อกนะครับ ท่านก็ส่งมาให้เราทำ1วันนะครับ หลังทำก็ใช้งานได้ปกตินะครับ ไม่ว่าจะเป็นการใส่ได้ทุกซิมนะครับ แล้วก็ดูหนังฟังเพลงนะครับ แชร์ hotspot นะครับ ทุกอย่างนะครับ การระบบการนำทาง คือพูดง่ายๆว่าทุกอย่าง ใช้ได้ปกตินะครับ ก็ส่งมาทำได้นะครับ1วันเท่านั้นนะครับ ก็ติดปัญหา ก็ทักมาที่เพจแฟลชงานส่งนะครับ เพจเปิดมา4ปีนะครับ ไม่มีความจำเป็นจะต้องโกงท่านด้วยเงินหลักร้อยนะครับ ตัวนี้ก็ทำอยู่หลักร้อยนะครับ นะครับ ท่านก็เข้าไปที่ Facebook นะครับ แฟลชงานส่งนะครับ ท่านก็ไปดูที่คำว่ารีวิวนะครับ กดที่คำว่ารีวิวนะครับเนี่ยนะครับ ซ่อมเร็วจริงไม่โกงนะครับ ยังไงก็ไม่โกงอยู่แล้วนะครับนี่ก็คือเป็นลูกค้าที่ ส่งมาทำกับเรานะครับ เนี่ยก็มีรีวิวอยู่เรื่อยๆนะครับ ให้ดูได้เลยนะครับ เพจเปิดมา4ปีนะครับ เนี่ยครับดูพวกนี้ไม่ใช่หน้าม้านะครับ พวกนี้ก็คือลูกค้าที่ ส่งมาทำกับเรานะครับ กดที่คำว่ารีวิวนะครับ แล้วท่านก็ดูนะครับ ดูนะครับ ผลงานมีมากมายนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ เปิดมา4ปี ไม่จำเป็นจะต้องโกงท่านแม้เงินแค่บาทเดียวนะครับ ให้ดูกันนะครับ เยอะนะครับ โอเคนะครับ ถ้าท่านยังไม่พอใจนะครับ การทำงานของเราท่านไปที่ช่องนะครับ ท่านกดที่คำว่า playlist นะครับ ท่านดูคำว่าอัปเดตตัวนี้นะครับ ขอดูไว้หน่อย ท่านก็ดูที่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็คือ การปลดล็อกทุกอาทิตย์นะครับ ผมจะทำให้นะครับ ท่านสบายใจในการปลดล็อก ที่ท่านส่งมาทำนะครับ เนี่ยก็คือเป็นการอัปเดตลูกค้านะครับ ทุกอาทิตย์นะครับ ท่านดูตรงนี้ได้เลยนะครับยังไงก็ฝาก กดติดตามเพจแฟลชงานส่งนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ ก็ติดปัญหาไม่ว่าจะเป็นการปลดล็อกรายเดือนเกือบทุกรุ่นนะครับ ส่งมาทำได้เลยนะครับ ก็สอบถามมันเข้ามานะครับ